พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งยาเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยูซอยสู้อย่าย่านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก่ดอกซอยกัน10 นิ้วน้อยๆช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีงามๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้นำพาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งงัวทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับมาสำรวจงัวงามมาฟังมุมมองนะครับของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทางพิบูลมังสาหารนะครับเปรียบเทียบ ระหว่างเฮ็ดนากับเลี้ยงงัวนะครับมีความแตกต่างส่ำใด
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับพี่น้องสีสันบรรยากาศเมืองพิบูลมังสาหารนะครับ บรรยากาศเกี่ยวเข่าออกแล้วล้อมขั้นหัวอย่างไงเลยล้อมให้ล้อมหน้า เลี้ยงงัวเท่านั้นแล้วนะครับเขาพ่อปานนี้มันจะราคาอหยังมาใส่นี่ทกสทกแส ขายงัวเท่านั้นครับ อ้าวได้ครับวันนี้ก็พามาชม การเลี้ยงงัวนะครับแบบล้อมปล่อย นะครับเดี๋ยวก่อนที่เบิ่งงัวเพิ่นเบิ่งเจ้าของงัวก่อนสัมภาษณ์คนก่อนจักหน่อยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันคุณพี่ยังเนาะครับ
เทียนทองครับ
แล้วพี่เขาว่าแล้วยังหนุ่มอยู่ อันมองนีบ้านยังก็ครับนี่
สังแก้วครับสังแก้ว
สร้างแก้วตำบล
ต้นโพไส้
โพไซอำเภอพิบูล
เพื่อพี่บุญ
อุบลราชธานี
ครับผม
เฟซบุ๊กเล่นบ่
ครับ
เล่นอยู่ห้วยท่านสมัยอยู่ตัวชื่อหยังเฟซบุ๊กเจ้า
เทียนทองคือกันนี่ครับ
นามสกุลมีบ่
นี่ครับแสนทวีสุข
เทียนทองแสนทวีสุขเอานามสกุลแสนทวีสุขนี่ในอุบลนี่หลายแห่งเด้พี่น้องจะเบิดบ่
จะครับแม่นตัวจริง
หมอหลายดีเด้แสนทวีสุข
แสนทวีสุข
เลี้ยงงัวแบบนี้มาโดนแล้วบ่
โดนนะครับโดนนะ
จักปีกาวะ
ว่าเนี่ย5 6 7 ปีหรือพ่อ
บ่ขายแน่อยู่บ่ครับแต่ละปี
ขายครับขาย
ขายทุกปี
ขายทุกปีครับ
ซื้อมาขายไปหรือว่าเฉพาะขายลูกคอกมัน
ขายลูกครับเรียกลูกออกมาก็ขายไปครับ
ลูกตัวแม่จงไว้ขายตัวผู้ออกไป
แม่นครับแม่น
ประมาณนั้นเนาะ
ตัว แม่ขายคือกัน
ขนาดราคา
ได้แล้ว ครับ
<laughs> ได้ซื้อข้าวแน่บ่
ครับครับ
มีซื้อข้าวมาบ่
บ่ครับโอ้บ่ได้ซื้อระยะนี้
ระยะนี้บ่ได้ซื้อเลย
แม่น
บ่ได้ซื้อมาหลายปีแล้วบ่
บ่ได้ซื้อมาปีนี้นะครับที่ขายซื้ออยู่
ตอนนี้มีจักแม่ครับนี่
ว่า12
ประมาณ12แม่ ออกจากโตพี่นี่ได้กินน่องจากโต
ปีนี้เลย5 โต 7 3 4 5 6 6 โตครับ6 โต
อ๋อโถ6โต ขายได้บ่ปีหนึ่งประมาณ 2-3 โตนี่ได้ขายบ่
ขายไปแล้ว3 โตครับนี่ตัวนี้ก็ติดจองเขา
ขายไปแล้ว3โต
3 โต4 โตปีใหม่นี่จะออกอีก
หอยได้เงินแสนใครก็ขายเข่าบนตัวนี้
ครับครับ ขายเขาบ่ได้ดอก
ว่า
ครับ
อันนี้ หน้าเขาเองบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
จักไรครับอยู่นี่
19ครับ
19ไรได้เข้าหลายบ่จักถุง
โอ้ยบ่ได้ วัด ร้อยนี่ละ
มาตรฐานทุกปีว่าประมาณนี้
ครับ
ได้ขายบ่ปีนี่
บ่ได้ขายครับ
เนี่ย คือบ่แกไปขายโล6 บาท
โอ้ยจำมาม่านี่โลละ <laughs> ซองหนึ่ง <laughs> มาม่าซ้ำมาม่าซองหนึ่ง
เอ้าวันนี้สอบถามให้ หลังจากเลี้ยงงัวมาเปรียบเทียบกับเฮ็ดนาต่างบ่ต่างกันบ่งัวกับนา
ต่างครับต่าง
ฮะ
ไหน
บ่
ก็ได้ใส่น้ำงัวนี่แหละ
บ่
ขายเขาบ่มีหยังหรอก
เที่ยวเขาบ่ได้ขายเขาก็เพราะว่าบ่ได้ขายงัวไปแล้วเนาะ
ครับแม่น
โอ้ย ปีนี้คักไรเนาะราคาเขา
โอ้
ค่ารถเกี่ยวกับว่ามัน
ค่ารถเกี่ยวก็ปั่นก็เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
หมื่นสองหมื่น
โอ้ยมันจะได้
ปุ๋ยอีก10,000อีก 30,000บ่ได้ขาย
ขาย ได้ขายงัวใส่
ขายงัวครับ
ตัวไหนครับคิดว่าจะขายนี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่แม่น้อยนี่
ว่าเพิ่น ว่าเท่าไรแล้ว
อยากได้เท่าไหร่แม่น้อยนี่
จะได้ 70,000ถึงแล้ว
โอ้โห
ก็ให้65
ว่า ใบหลอดพร้อมบ่ ลูกของยัง
ครับ KF
K68 ตัวเมียครับ K68 หนาดีขนาด นี่นะครับ ถ่ายเนาะ อายุจักเดือนน่ะนี่ ยังหน่อยแห้งได้
5 เดือน6 เดือนนี่แหละ
5-6 เดือน
5 เดือน
โอ้ยเครื่องหนาแห้ง ข้อหนานะครับ อันเขาว่า65แล้ว
ครับ
จะได้ 70จะได้ของเจ้าอยู่ดอกขัน70ก็ได้
แม่นครับ
เอาผู้ใดเบิ่งอยู่นะครับอยากจะได้งัวเพิ่น70ก็มาเอา <laughs> ตัวพุ่นบ่ได้ขายพุ่นไกลๆนั่นตัวแม่นั่น
บ่ครับมัน
ม่าน
เก็บใบครับ
ปีศาจแดงนั่น
ลูกปีศาจแดง
ไปขายลูกมันต่อไป
แม่น ครับ
โอ้ มีแต่ตัวงามเนาะ บัดนี้งัวเป็นหยังคือเน้นสีแดง
โอ้สีแดงก็งามนี่ล่ะ
บ่
<laughs> มันงามครับสีแดง
ถ้าขาวมามันเป็นยังไง
ขาวก็สีที่เห็นบ่งาม
บ่งามบ่
บ่ครับบ่
เบิ่งแล้วมันเป็นยังไงสีขาว
สีขาวก็คือสีแดงนี่ล่ะมัน ขายก็บ่ดีคืองัวแดง
บ่
ครับ
โอ้ ได้จักลูกแล้วครับตัวนี้
ได้ 4-5 ลูกดอกตัวครับนี่
4-5 ลูกแล้ว
ครับ
โอ้ อัน ยามมื้อเช้ามาปล่อยเข้าไปได้นี่
ปล่อยครับปล่อย
บุฟเฟ่ไปเลย
ครับ
ปลูกหญ้าวะครับอันนี้
ปลูกอยู่ครับ
โอ้หญ้าก็ปลูกอยู่อาหารคนมีวะ
บ่มีครับ
พวกมันสับกากน้ำตาลยังหมักบ่มี
มีแต่หัวอาหารถุงนั่นนะครับ
โอ้ยังมีหัวอาหารถุงแดงอยู่เนาะ
แม่นครับแม่
โอ้เลี้ยงดีอยู่ตัวนี่ ห่วยว่ามันเลี้ยงอันซ้ำหนึ่งตัวนี้
บ่มีหยังกิน
เพราะปกติแล้วนะครับหัวมันมีสองแบบ งัวกลางกับ งัวกระโดนเนาะงัวกระโดนมาหางัวกลาง
แม่นครับ
เลี้ยงกินหญ้าเงี้ยงได้ก็ได้แต่ไอ้ประเภทนี้ นี่นะครับนี่ บ่เพียงพอสำหรับโปรตีนในร่างกายมันถ้าเป็นหญ้ามันเฟื่องนะมันจีจ่อย
แม่นครับแม่น
เขาต้องเติมมันเข้าไปนะ
เติมเขาน้อยนึงมันหลายตัวเผือกตัวเล็กตัวน้อย
ครับผม เดี๋ยวจะให้พาไปเบิ่งไอ้ ตัวอยู่เทิงหน้าออกลูกนั่นคือใหญ่แท้ พาไปส้มเนี่ยนะครับ
ครับ
แม่ลูกอ่อนเฮิรนเนาะ
ครับครับแม่ทุกวัน
ลูกยังครับเนี่ยใบหลอด
KF68 ที่กันครับ
KF68 นะครับ
กาเด็ด
กาเร็ดยังงามเลยนะครับยังงาม แต่เป็นตัวเถิกเนาะ แม่ สีจำปาโบดลูกแดงนะครับได้พอเลย ว่าแต่เป็นตัวเมียนี่ มี 3-4 หมื่น ตัวนั้นได้ครับตัวนั้นท้องบ่
ตัวนั้น ผสมทอง ครับตัวนั้น
ท้องแล้ว ตัวนี้สูงหลายมาได้ครับนี่ ห่วงลูกจังหน่อย มี160มีเลยนี่
150กว่า
150กว่า
ครับ
ซื้อเขามาบ่ครับตัวนี้
ซื้อเขามา
โอ้ซื้อมีทองบ่
ซื้อแม่ลูกมา
ซื้อแม่ลูกมา
ครับ
หลายไปไหนแม่ลูก ตอนซื้อมา
70,000บ่70,000กว่าบ่
มาอยู่ได้จักลูกล่ะ
ลูกขายหนีตัวนึงตัวมาแล้วมันนั่น
บัดนี้ก็ผสมกันเลยได้ตัวนี้
ครับ
โอ้
ตัวนั้นสมสีไหวลูกมันตัวนั้นขายหนี
ได้ขายลูกมันได้หลายไปไหน
ไอ้40,000 45,000
โอ้ กำไรได้ที่สนี่
ตัวเถิกครับ นี่น้อย
เอาตัวนี้นี่ถ้าแม่มันนี่ก็เปิดนี่ วาง70,000นี่ก็สิขายได้อยู่ได้นี่ บ่ได้ว่าขี้ลายได้งามปานนี่สูงใหญ่นะครับแม่ต้นน้ำ ให้ลูกงามอยู่ พิษอย่างเดียวมันหมานตัวผู้ <laughs> ตัวนี้นะครับนี่ซื้อเขาบ่
ซื้อมาครับนี่ตัวนี้
สีมันคือแจ่มแท้ ซื้อเขามา โดนแล้วบ่ตัวนี้
ซื้อพี่กายนี่
พี่กายนี่ ท้องแล้วบ่
ท้องครับท้อง
ท้องแล้ว
ครับสมพันธ์ 2-3 เดือน บ้านนี้
ซื้อเขาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ซื้อ50,000
50,000
แม่นครับ
ไม่ ซื้อแถวได้ไปห้าไปซื้อเนี่ย
โอ้ยซื้อมาบ่ให้ใหญ่ซ้ำนี่เลย
มันไม่ใหญ่
ฮะ
บ่ให้ใหญ่ซ้ำนี่
ซื้อมามันไม่ใหญ่ปานนี้พี่กายมันงัวมันแข็งกว่านี้
บ่
ถือว่าเป็นได้กว่าปีเลย
ครบปีแล้วโอ้ตอนซื้อมามันยังน้อยๆ
มันก็บ่หนาบ่ใหญ่ปานนี้
นึกว่าซื้อต่อซ้ำนี่50,000พาไปซื้อเนี่ยน่าจากไดจัก4-5 โต <laughs> งามแห้งนะครับวัวตัวนี้ หางพุ่น แก่ดินเลยขนาดว่ามันสูงเนาะ เอาฮอตสมหมอนคือมีน้ำ
ครับผมหัวตะติด บ้าน2-3 เดือนนี่
โอ้สมพึ่งติด 2-3 เดือนนะครับ หูบ่
ไม่ไปไก่ไปไหนครับมันจะแก่แน่
อย่าไปไกลมัน งามนะครับ เนื้อโต สูงยาว ว่าตอนนี้จะ65นี่ครับ ขายได้สบายว่าที่ล่ะ เอาสุดท้ายนะครับอยากให้พี่เทียนทอง ฝากอีกยังครับถึงเกษตรกรบ้านเฮาในการหันมาเลี้ยงงัวเนี่ยมันเป็นจังไดมันเป็นตะลุบอยู่บ่
เลี้ยงงัวดีก็ เลี้ยงดีกว่าเฮ็ดนาครับ
ดีกว่าจักเถื่อ
โอ้ยหลายเทื่อ <laughs> บ่ต้องเว้าเลย
ฮะ
คนนั้นกันคือปีนี้ว่าเป็นท่าเลี้ยงงัวดีกว่าครับ
คันคือปีนี้บ่พอเฮ็ดหน้า
ครับแม่น
บ่เลี้ยงงัวดีกว่า
ครับ
เริ่มต้นที่แรกจักตัวเอา
เรื่องก็2 3 4 โตนี่ป้าน4 โต
ปี2 ปีนี่ก็เริ่มมาละ
ครับครับ
เริ่มเห็นมองเห็นมอนแล้วมันบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับครับเอามื้อนี้ขอบคุณพี่แท่นทองหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ